สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ใครชอบปลูกตะไคร้อย่าพลาดนะคะ ป้ากิ๊กจะพามาดูการปลูกตะไคร้ ที่สวนนะคะ สวยมากๆ สวยยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ คือปลูกแล้วได้ผลค่ะ โคกหนองนาตรงนี้ดินดี แล้วถ้าใครอยากจะปลูกขาย เอามาดูอาจจะไม่ได้ทำเป็นธุรกิจใหญ่โตอะไรหรอกครับ ปลูกกิน เหลือกินเอาไปขายได้เงินนะคะก็ได้เงินมาอย่างชีพของเรานี่แหละเป็นอาชีพเสริมก็ได้ปลูกทิ้งไว้ ไม่ได้หนักหนาคือไม่ได้แบกไม่ได้หามนะคะ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูเลยค่ะทีนี้จะมาพาปลูกตะไคร้ปลูกยังไงให้ได้กอใหญ่นะคะ อันดับแรก ที่จริงก็ปลูกกันอยู่ทั่วๆไปแต่ว่า ถ้าสมมติว่าเราไปซื้อมาจากตลาดนะคะเราก็เอามาแช่น้ำให้ออกรากก่อน ตะไคร้ที่น่าจะเป็นแม่พันธุ์ได้ดีถ้าอยู่ที่สวนของเรานะคะ ให้ต้นสักประมาณหกเดือนขึ้นไปแล้วแยกออกมาปลูกก็จะโตได้เร็วมากค่ะ อย่างของป้ากิ๊กที่ชำมาจากบ้านก็คือหลังจากหกเดือนไปแล้วก็อายุก็เยอะแล้วสังเกตได้ที่ว่านี่ค่ะเขาจะมีหน่อแล้วนะคะ ตะไคร้อายุเยอะยังไงปลูกได้ผลค่ะ แช่น้ำให้ออกรากสักห้าถึงเจ็ดวันแล้วรากเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยก็เอามาปลูกนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือ แยกจากต้น ถ้าแยกออกจากต้นจากกอไม่แช่น้ำก็ได้นะคะ แยกออกมาแล้วก็ปลูกได้เลยค่ะ เอามาดูการปลูกกันนะคะ เราก็มาขุดหลุมนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณสักสามสิบเซนหนึ่งไม้บรรทัดค่ะแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกที่แห้งๆนะคะ ย้ำว่าต้องแห้งสนิทเลยนะปุ๋ยคอก แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีๆ ก็เหมือนทั่วๆไปที่ป้ากิ๊กปลูกอะไรนั่นแหละก็ใส่ดินลงไปกลบ นี้เราก็ปลูกการปลูกตะไคร้นะคะเคล็ดลับก็มีอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือ ตะไคร้ ถ้าปลูกข้างในอย่างนี้เอาวาง วางเอ็นเอ็นสี่สิบห้าองศานะคะ ถ้าปลูกอย่างนี้ตะไคร้จะแตกข้างในออกไปข้างนอกแล้วข้างในเนี่ยจะต้นเขาจะใหญ่แล้วข้างนอกจะต้นจะเล็กเวลาจะกินจะลำบากค่ะเอามือล้วงเข้าไปเดี๋ยวโดนใบตะไคร้บาดคือกินยาก เพราะฉะนั้นเทคนิคการปลูกที่ดีก็ควรจะปลูกจากริมเข้าไปอย่างนี้นะคะ วางริมๆอย่างนี้เอ็นสี่สิบห้าองศา ตั้งนี้ก็เก้าสิบองศาแล้วก็เอ็นไปครึ่งหนึ่งสี่สิบห้าองศาแล้วก็กลบดินค่ะ ตะไคร้ก็จะแตกนะคะ จากข้างนอก เข้าไปข้างใน ไปเป็นกอลามไปแล้วก็ข้างนอกนี้ก็ต้นก็จะใหญ่กว่าข้างในต้นก็จะเล็กเวลากินก็ง่ายค่ะเราก็ตัดริมๆนี่กินเข้าไปเรื่อยๆอันนี้คือเทคนิคการปลูกตะไคร้ที่ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำเลย รดน้ำให้ชุ่ม แล้วตะไคร้เนี่ยควรจะปลูกต้นฤดูฝนดีที่สุดนะคะ อายุของเขาที่เราจะกินได้ก็ประมาณสัก หกเดือนค่ะ เขาชอบน้ำมากค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าให้ขาดน้ำการปลูกตะไคร้จะให้เจริญเติบโตดีได้หัวใหญ่ดี ก็ควรจะปลูก ช่วงฤดูฝนดีที่สุดนะคะ เวลาปลูกหกเดือนขึ้นไปก็หัวโตแล้วก็ตัดกินได้ค่ะ ถ้าจะปลูกขายเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่าเยอะขนาดไหนที่นี่ไม่ใช่มีแค่นี้เดี๋ยวป้ากิ๊กจะพาไปดูเอาดูตรงนี้ก่อนป้ากิ๊กขุดมานี่หนึ่งกอ จะไปแยกค่ะ ดูนี่ จากปลูกครั้งแรกสองสามหัว อันนี้ใช้เวลาสักประมาณสามสี่เดือนค่ะ เนี่ยอีกสองเดือนก็ตัดขายได้แล้วที่จริงตัดกินได้แล้ว มันเยอะเกินไปก็ตัดขายได้ค่ะ เนี่ยเยอะมากเลย เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่าที่นี่ปลูกเยอะไหม ปลูกตะไคร้ไว้เยอะมาก อาจจะบอกว่าถ้าปลูกขายนะคะ สามารถที่จะใช้ปุ๋ยสูตรสิบห้าเสมอนะคะ ปลูกขายเป็นธุรกิจใส่ไปเลยค่ะ หัวโตๆไม่อันตรายอะไรนะคะ เกษตรเขาก็ปลูกอย่างนี้แหละ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ดูนะคะ อันนี้ฝั่งนี้ค่ะ เมื่อสักครู่ป้ากิ๊กปลูกฝั่งนู้น เป็นคลองน้ำอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วฝั่งนี้ปลูกตรงนี้ค่ะ สุดลูกหูลูกตาเลย ปลูกครั้งแรกที่ป้ากิ๊กมาอยู่เนี่ยนะคะ หลุมละสองสามต้นนั่นแหละค่ะ แล้วก็ค่อยๆโตขึ้นแล้วก็แตกอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ ก็ยังบอกว่าตอนนี้ตัดไปขายได้แล้ว มีคนทำงานอยู่ร่วมกันคนหนึ่งนะการพันโรงแม่โจ้ บอกคุณเดชว่าตัดไปได้แล้วเนี่ย แต่อีกคนหนึ่งบอกว่า สามีแม่หลวงบอกว่าอีกสักสองเดือนก็แล้วกัน มันจะได้หัวโตๆกว่านี้ เพราะอายุยังไม่ถึงหกเดือน แต่ว่ามันงามมากเลยค่ะ เนี่ยดูสิเนี่ย ดูหัวเขาเนี่ย นะ เป็นอย่างนี้หมดเลยค่ะ นับกอไม่หวัดไม่ไหวสุดลูกหูลูกตา ทีแรกก็จะปลูกไว้สวยงามแล้วก็เอาไว้กินกัน แต่ตอนนี้กินไม่ไหวไม่ไหวแล้วนะคะ ต้องออกตลาดอย่างเดียว เพื่อที่จะให้หัวเล็กๆเขาโต ต้องตัดหัวใหญ่ออก แล้วก็เลี้ยงหัวเล็กต่อ เป็นไงคะ เห็นแล้วชื่นใจไหม ไม่ได้ปลูกยากค่ะตะไคร้ชอบแสงแดดนะคะ ตรงไหนมีแสงแดดปลูกเข้าไปเลยค่ะ ปุ๋ยไม่ได้มีปัญหา ถ้าปลูกขายก็ใส่สูตรเสมอได้ ถ้าปลูกแค่พอกินก็ น้ำหมักขี้วัวนะคะ หรือไม่ก็ ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ผสมรสเข้าไปแค่นี้ก็งามแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้ากิ๊กด้วยค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ